สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learning by Traveling with Doctor Jing นะคะ รายการ ที่จะพาทุกคนไปท่องโลกกว้างอย่างมีสาระด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้หมออยู่ที่เมืองซาคราเมนโต รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พอดีมีแฟนเพจบอกว่าถ้าหมอถือกล้องแล้วก็เดินไปด้วยเนี่ยเขาจะเวียนหัวนะคะ ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวนั่งอัดวิดีโอละกัน ตอนนี้หมออยู่ที่หน้าบ้านคุณน้านะคะ ตรงนี้จริงๆมันก็มีหมู่บ้านสวยหลายอันเดี๋ยวพาไปดูกัน
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่คุณน้าหมออยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เรือยอช่วงนี้พอดีเป็น summer ค่ะ เขาก็จะมีเรือไปท่องชายหาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ากลับมาต่อกันนะคะ หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ปรับตัวอย่างไรเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีสื่อหลายสื่อเนาะที่บอกว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงยาก เด็กไม่สามารถจัดการความรู้สึกตัวเองได้เมื่อเกิดปัญหานะคะ หมอก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอเรื่องการปรับตัวดีกว่านะคะ เพราะถ้าน้องๆได้เรียนรู้วิธีการ ที่เหมาะสมไปเนี่ยก็จะทำให้น้องสามารถปรับตัวได้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยเกิดขึ้นได้ในกับทุกคนอยู่แล้ว เกิดขึ้นได้ทุกวัยด้วยเนาะ อืม ก็หมอจะให้ไปสี่ข้อนะคะ ก็คือเข้าใจเรียนรู้ยอมรับปรับตัวนะคะ เข้าใจเรียนรู้ยอมรับปรับตัว อันดับแรกก็คือเข้าใจก่อน เราต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคน เกิดขึ้นกับทุกวัย ไม่ว่าน้องจะเกิดมาเป็นใครก็ตาม หรือแม้เอาจริงๆแม้แต่เป็นสัตว์หรือสิ่งของก็ตามอะ ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอยู่แล้วเนาะ อืมไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยสอบเข้าม สี่ ต้องย้ายโรงเรียน หรือ สอบเข้ามหาวิทยาลัยต้องไปเจอเพื่อนใหม่ครูคนใหม่นะคะ ต้องน้องต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะ หมออยากจะยกตัวอย่างตอนที่ตัวเองมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกานะคะ งั้นเดี๋ยววิดีโอนี้จะที่ยกตัวอย่างทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของตอนที่หมอมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส ละกันเนาะ เพราะว่าจะได้ เชียร์ให้เห็นเลยว่าเนี่ยเวลามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต มันจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นครั้งใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าย้ายมาอยู่ประเทศใหม่ไปโรงเรียนใหม่ แล้วก็มาอยู่กับพ่อแม่คนใหม่น้องใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เออ มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร ตอนนั้นเนี่ยหมอพยายามทำความเข้าใจว่า เออ ยังไงมันต้องเกิดอะไรที่เราไม่คาดฝันอยู่แล้ว ภาษาอังกฤษเรียกว่า expect the unexpected นะคะ expect แปลว่าคาดหวัง uh, unexpected แปลว่าไม่คาดหวัง ก็คือคาดหวังไปเลยว่าคุณจะต้องเจอสิ่งที่คุณไม่คาดหวังในชีวิตนี้ เพราะถ้าเกิดเราคิดว่าเออชีวิตมันต้องไปตามแบบนี้เป๊ะๆ ซึ่งเราไม่ได้รู้หรอกเนาะว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น ความแน่นอนมัน มันคือความแน่นอนที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเอ่อคิดว่าเอ้ย เผื่อใจไว้ก่อนว่าอาจอาจจะมีอะไรไม่คาดหวังเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้รับมือกับมันได้ แต่ถ้าเราเอ่อเอ่อ fix idea หมายถึงว่าคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดพอมันเกิดอะไรไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือต้องเข้าใจนะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือยอมรับหมอดูโพยนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรียงผิด เอ่อ เข้าใจเรียนรู้ยอมรับปรับตัวนะคะ พอเราเข้าใจเสร็จแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้อะไรบ้าง เรียนรู้ว่า เอ่อ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็น เป็น เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เรียนรู้ว่า เอ่อ เราจะต้อง ทำยังไงเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างเช่นตอนที่หมอมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ย เรื่องวัฒน เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หมอต้องเรียนรู้ คือเราจะต้องเรียนรู้ว่าเขาคิดยังไง พฤติกรรมอย่างนี้แปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็ให้ถาม อุ้ย แบตจะหมดแป๊บนึงนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถาม อย่าไปคิดเองนะคะ เช่น หมอจะยกตัวอย่าง อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหมอ แต่เป็นเรื่องที่เขาเล่าๆกันมา อย่างในช่วงเทศกาล Thanksgiving อะค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่มี รวม มีการรวมญาติ มีการเลี้ยงไก่งวงหรือ turkey นะคะ แล้วก็ทีนี้ คือไก่งวงมันก็จะตัวใหญ่มาก พอมีการรวมญาติก็จะแบ่งๆกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อเนี่ยเขาก็หั่นไก่ส่วนที่เป็นอกให้ลูกชายนะคะ แล้วลูกชายก็แบบโกรธ บอกพ่อว่าแบบทำไมพ่อถึงหั่นไอ้ส่วนอก ซึ่งเขาคิดว่าเป็นส่วนที่ไม่ดีมาให้เขา แบบเขาไม่ชอบมันไม่อร่อย เขาชอบน่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็บอก อ้าว แต่นั่นคือส่วนที่พ่อชอบมากที่สุดเลยนะ คือคุณพ่อเนี่ยเขาเอาสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยให้ลูก ก็คือส่วนอกเนอะใช่ไหมคะ คุณพ่อบอกว่าเนี่ยอกมันดีเพราะว่ามันไม่มีมันแล้วมันก็อร่อย แต่คือลูกเนี่ยกลับไม่ชอบ คือส่วนที่ดีที่สุดสำหรับพ่อมันสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพ่อเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยให้ให้คุยกันเนาะ ให้ให้เรียนรู้ กันอย่าคิดไปเองนะคะ แล้วก็อันอันนี้เข้าใจเรียนรู้แล้วเนาะ อันดับที่สามก็คือยอมรับนะคะ ยอมรับว่าเออเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันมันเกิดขึ้น ยอมยอมรับในลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นไปนะคะ ตอนที่หมอมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ย คือแต่ก่อนต้องบอกว่าวัยประถมหมอเป็นคนขี้อายนะ เออ แต่พอมัธยมก็เอ่อเริ่มทำกิจกรรมอะไรก็ดีขึ้น แต่พอมาถึงที่นี่เลยเนี่ย หมอต้องยอมรับเลยว่าการหาเพื่อนเนี่ยเราต้องหาเองนะคะ มันไม่ มันคือวัฒนธรรมมันต่างกันอะ มันไม่เหมือนแบบ เอ่อฝรั่งไปเมืองไทย สมมติฝรั่งไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เมืองไทย คนไทยก็จะแบบเออไปแซวไปนู่นนี่ชวนกินข้าวไปทำอะไรเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยไม่ใช่ ที่นี่เขาจะค่อนข้างเอ่ แยกตัวเป็น individual คือเหมือนกับว่าต่างต่างคนต่างคนต่างอยู่ค่อนข้างมากเพราะว่าอย่างที่หมอเคยไลฟ์ไปเนาะว่าเขาจะเรียนแบบแต่ละคนเรียนไม่เหมือนกันเลยไม่ได้เรียนเป็นห้องๆแบบเรานะคะถ้าเราแบบนั่งง้อรอเพื่อนมาชวนคุยอย่างเงี้ยโอ้ยหนึ่งปีไปก็ไม่รู้จะหาเพื่อนได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเรายอมรับว่า ตัวเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่เหมือนเดินเข้าไปทักเขาก่อนเดินไป say hi say hello ทำความรู้จักกันถ้าเขาแบบเออไม่ใช่สไตล์เราก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทักคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรายอมรับในในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะทำให้เราเหมือนกับว่าหาวิธีที่จะจัดการกับมันได้ง่ายขึ้นนะคะ อืมก็ เข้าใจ เรียนรู้ยอมรับอันสุดท้ายคือปรับตัวนะคะก็ปรับตัวให้ตัวเองเข้ากับ อ่ะสวัสดีเจ้า พอดีคุณอาเขาจะไปทำงานค่ะปรับตัวให้อ่าให้ให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมนั้นยังไงนะคะก็พอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยว่ามันมีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นเราก็จะหาวิธีที่เหมาะสมได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยหมอหมอปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยอ้อเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนก็คือ สมมุติว่าเราไปดำน้ำนะคะแล้วก็มีปลาดาวอยู่สองตัวปลาดาวตัวแรกเนี่ยเ, เวลาไปที่โขดหินอะไรมันก็จะเปลี่ยนสีไปกลมกลืนตามสีข้างๆนะคะ เเป็นปะการังสีปะการังสีโขดหินนะคะทำให้เรามองเห็นยากเนาะแต่ปะกาเดี๋ยวก่อนนะแต่ปลาดาวอีกตัวนึง เป็นสีแดงแจ๋เลยคือแบบไปที่ไหนก็มีคนเห็นเลยถามว่าปลาดาวตัวไหนที่จะเสี่ยงต่อการถูกมนุษย์จับไป หรือเสี่ยงต่อการถูก ปลาฉลามหรืออะไรก็ตามที่มันกินปลาดาวนะคะ ตัวไหนจะเสี่ยงกว่าก็ต้องว้ายก็ต้องตัวที่สองเนาะอืม ดังนั้นเนี่ยหมอเลยคิดว่าถ้าเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีถ้าสิ่งใดก็ตามที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม รอบข้างได้เนี่ยก็มีมีแนวโน้มที่จะอยู่ได้นะคะเหมือนเราอะถ้าเกิดว่าเรา ไปที่ไหนเราไม่ปรับตัวเลยเรามีความทุกข์ตลอดเวลาเราก็เสี่ยงต่อการ เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็เสี่ยงต่อการที่จะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่มีความสุข ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปรับตัวได้เออ ไปไปตรงนู้นก็โอเคไปตรงนี้ก็โอเคเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มากกว่านะคะดังนั้นหมอเลยคิดว่าการปรับตัวเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างเลยก็เอ่อเข้าใจ เรียนรู้ยอมรับปรับตัวเนาะอืมปรับตัวอ๋อจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่หมอมา เอ เอฟ เอส เนี่ยนะคะมีการปรับตัวด้านภาษาเยอะมากคือ เออมันมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดอะมันภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราถูกไหมคะ มีคนถามว่าไอ้เนี่ยหมอทำยังไงถึงเก่งหมอก็จะบอกว่าเพราะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยแหละหมอถึงได้ภาษามานะคะเพราะหมอมาอยู่ที่นี่ตั้งหนึ่งปีถูกไหมเออแต่ทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดมาอยู่แล้วไม่ไม่ปรับตัวไม่ฝึกพูดภาษาอังกฤษก็ยากที่จะได้ได้สำเนียงกลับไปถูกไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าเด็กสมัยเนี่ยโชคดีมากนะ ที่แบบมี iPhone iPad เราสามารถจิ้มไปเลยว่าเราอยากอ่านออกเสียงคำว่า vegetable จิ้มไปมันก็จะออกเสียง vegetable ให้เรา แต่ตอนนั้นของหมอเนี่ยไม่มีเลย หมอต้องถามเขาว่าแบบ เอ้ย อันนี้มันอ่านยังไง มันสะกดยังไงนะคะ หมอจะมีสมุดจดศัพท์เล็กๆของหมอที่เขียนภาษาอังกฤษ เขียนภาษาอ่าน แล้วก็คำแปลแบบเยินมากตอนนั้นนะคะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ตามบ้านเนี่ยก็จะมีโพสต์อิทแปะไว้ว่าตู้เย็นเรียกว่าอันนี้ ทีวีเรียกว่าอันนี้ เอ่อ washing machine เรียกว่าอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นหมอจะลืมนะคะ นึกถึงตอนนั้นแล้วก็เออขำตัวเองดีนะคะ อ่ะ ก็จบการเอ่อเข้าใจเรียนรู้ยอมรับปรับตัวนะคะ เป็นสี่วิธีในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ซึ่งน้องๆสามารถเอาไปใช้กับทุกๆเรื่องในชีวิตได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน อ่ะ ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้ว น้องเรียนรู้ว่าการเรียนมหาวิทยาลัยมันไม่เหมือนม.ปลายนะคะ มันต้องอ่านหนังสือเยอะกว่า มันต้องมีงานทำเยอะกว่า น้องก็จะเอ่อ เข้าใจเสร็จแล้วน้องก็จะเรียนรู้วิธีการที่จะทำยังไงให้ให้เรียนมหาวิทยาลัยได้รอดนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าเออมันมันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้ตัวเองเข้ากับสภาวะแวดล้อมนั้น น้องก็จะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีความสุขเรียนอย่างมีความสุข เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกไปด้วยนะคะ อืม ก็ก่อนจะจากนะคะ หมออยากจะฝากประชาสัมพันธ์โครงการดีๆ อันนึงชื่อ iCare Award ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นโครงการสำหรับน้องๆอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีที่มีไอเดียดีๆ ที่อยากจะพัฒนาสังคม อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นนะคะ ลองส่งโปรเจกต์เข้ามาเดี๋ยวหมอจะเอาเว็บไซต์เข้าไปในข้างใต้ของวิดีโอนี้ละกันเนาะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ถ้าใครที่เข้าร่วมก็มาเจอกันนะคะ อยากจะบอกว่ารางวัลคือแบบล่อตาล่อใจมาก คือตอนนี้หมออยู่ที่ซาคราเมนโตใช่ไหมคะ ลงไปก็จะเป็นซานฟรานซิสโก แล้วก็เป็นที่อยู่ของซิลิคอนวัลเลย์นะคะ ถ้าน้องๆชนะโครงการเนี่ยจะได้ตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักได้มาดูงานที่ซิลิคอนวัลเลย์อย่างบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Apple Google อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็อยากจะให้อยากจะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆวัยรุ่น อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีนะคะ มาส่งเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะ แล้วก็เจอกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาประกวดนะคะ แล้วก็ก่อนจากอย่าลืมว่า anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย